สามตัวตรงๆโผล่แล้วงวดนี้ขอหวยโรยแป้งส่องเลขเด็ดแม่ตะเคียน สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรดาคอหวยนะคะ แห่ขอโชคเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ ติดใจความเป๊ะความปังนะคะ โรยแป้งสามตัวตรงๆโผล่มาเลยนะคะ ที่บริเวณวัดเยื้องคงคารามนะคะ อยู่ที่ตำบลเทวราช อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองนะคะ ชาวบ้านได้นำชุดไทยอาหาร แล้วก็เครื่องคาวหวาน เครื่องเส้นสังเวยเส้นไหว้ ถวายเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ หลังจากได้โชคเมื่องวดที่ผ่านมานะคะ เป๊ะปังมากนะคะ ถูกติดกันหลายงวดแล้วนะคะ ชาวบ้านมาส่องมาถูกก็ได้เลขเด็ดจริงๆนะคะ แล้วก็ซื้อไปแล้วก็ถูกเป๊ะๆเลยนะคะ โดยต้นตะเคียนต้นนี้นะคะ เป็นแม่ตะเคียนขนาดใหญ่ขึ้นอยู่สามต้นนะคะ ต้นแรกเป็นแม่ตะเคียนยืนต้นตายพรายนะคะ อายุหนึ่งร้อยปีนะคะ กว่าหนึ่งร้อยปีนะคะ ขนาดสองคนโอบสูงประมาณยี่สิบเมตรนะคะ มีการตั้งศาลไว้ที่โคนต้นนะคะ ส่วนต้นตะเคียนอีกสองต้นนะคะ ตะเคียนขนาดใหญ่สูงกว่าสามสิบเมตร ขนาดสองคนโอบเช่นเดียวกันนะคะ อายุกว่าร้อยปีเช่นเดียวกันนะคะ ที่ยังคงแตกกิ่งก้านสาขานะคะ ต้นนี้นะคะ ยิ่งใกล้วันหวยออกจะมีชาวบ้านเดินทางมาขอโชคอย่างคึกคักเลยนะคะ ยิ่งใกล้วันหวยออกจะมีชาวบ้านเดินทางมาขอโชคขอลาภจำนวนมากนะคะ หากสมหวังดังใจก็จะนำสิ่งของต่างๆมาแก้บนนะคะ พร้อมกับชุดไทยสบายเฉียงมาแก้บนนะคะ แล้วก็ทำการโรยแป้งขูดหาส่องหาเลขเด็ดนะคะ โดยงวดนี้นะคะ ชาวบ้านนี่ ชาวบ้านติดใจให้ไปก็โรยแป้งส่องหาเลขเด็ดต่อนะคะ โดยงวดนี้นะคะ เลขที่โผล่มานะคะคือหนึ่งเก้าสามนะคะ หนึ่งเก้าสาม แล้วก็หนึ่งหกสามนะคะ นี่เลยนะคะ ชาวบ้านเขาบอกว่าเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันนะคะ หนึ่งเก้าสาม กับหนึ่งหกสามนะคะ ดูแล้วก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ นี่คือเลขเด็ดแม่ตะเคียนนะคะ ให้โชคเป๊ะปังนะคะ สวัสดีค่ะ